อะไรน้อง
มันชื่อว่า ไอ้แม่ทัพมนตรา
จุดจะถวายชัยชัยโย
กูเหรอเนี่ย กูใช่ไหมเนี่ย
พี่ครับ
คือน้องเอามีดไปไกลพี่ไม่ชอบมีดน่ะ พี่ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยถูกชะตากับมันน่ะ หัวเราะอะไร
พี่ชื่ออะไรครับ นี่เราคุยกันมาตั้งนานแล้วผมยังไม่รู้ชื่อเลยพี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อ
ชื่ออะไร
เมื่อกี้มึงก็คุยกับเขามึงไม่รู้จักชื่อเขาไง
ถ้ามึงรู้จักนี่ไง
ก็เขาเนี่ยแหละแม่
เฮ้ย แม่ไปไหนลูก
อะไรครับพี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อ อภิ
อะไรนะ
อภิสิทธิ์
ทำไปทำมาก็ต้องมาอยู่พักเดียวว่ากู
ครับพี่อะ
ขออยู่ด้วยคน
แล้วไงต่อดีครับ เดี๋ยวก่อนพี่รู้จักไหม มันชื่อแม่ทัพมนตรา
ไอ้แม่ทัพบนตา
รู้จักใช่ไหมผมจะไปฆ่า
เดี๋ยว ไอ้แม่ทัพบนตาเนี่ยไม่เคยรู้จักเลยนะ
ไม่รู้จักหรอกไม่รู้จักด้วยคนละเพราะริวจะไม่ยุ่ง
คือมันอาจจะตายไปแล้วนะเพราะว่า2 ปีที่แล้วน้ำท่วมนะ
อาจจะมีคนตายได้นะเพราะจีนสัมผัสได้ค่ะ
นี่มึงก่อตั้งรายการคนอวดผีไหมเนี่ย
เอางี้แล้วกันนะน้องชาย
ครับพี่
ก็
ส่วนพี่ไม่รู้จักเหรอ
พี่ไม่รู้จักจริงๆน้อง
ไอ้แม่ทัพมนตรา กูต้องฆ่ามึงให้ได้
เอางี้ดี
แต่พี่
คือเดี๋ยวจะรับสมัครทหารดีกว่านะ
เอาผมเป็นได้ใช่ไหมทหาร
ได้สิน้องในหน่วยก้านใช้ได้นะเดี๋ยว
ดีครับ
สั่นเป็นแพกินสันไงล่ะแก สั่นเนี่ย
น้องชื่ออะไรนะเนี่ยฮะ
ผมชื่อสันติครับ
สันติ นี่เองก็ลูกแม่ต่อมนะสิ
เดาเอา
พี่ รู้ได้ไง รู้ชื่อแม่ผมได้ยังไง
เดาเอา
มันต่อเหมือนกัน
มันก็ต่อเหมือนกัน และถูกไหมล่ะเนี่ย
ถูกครับ
กล้วยหลุดเหมือนกันเลย
เอางี้แล้วกันนะน้องชายสันติน้องชายก็เดินนำหน้าพี่ไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเดินตามหลังน้องชายเอง
ผมจะดูได้ยังไงล่ะครับพี่ผมเป็นทหารใหม่พี่น่ะต้องนำหน้าไป ไอ้ตาคนที่สองเดี๋ยวผมปิดท้าย
เอางี้แล้วกันนะเต๋านะปิดตูดด้วย
ระวังโดนระเบิดถังขี้อะไร
นะครับพี่ มึงไม่รอดแน่ แม่ทัพมนตรา ไอ้คนฆ่าแม่ ไอ้คนรักเด็ก ต้องฆ่ามึงนี่นะ